โดยปกติแล้วความเห็นแก่ตัวมักถูกนับเป็นคุณสมบัติของคนที่เป็นพิษต่อคนอื่น แต่ราฟ วันโด เอเมอร์สัน นักปรัชญาและนักประพันธ์เคยกล่าวไว้ว่า ทุกคนเห็นแก่ตัว เพราะอันที่จริงแล้ว ความเห็นแก่ตัวอาจไม่ได้เลวร้ายเสมอไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของการรักตัวเอง ตามสัญชาตญาณของการมีชีวิตรอด ลองนึกย้อนไปในบางพื้นที่ของโลกที่โหดร้าย มนุษย์ต่อสู้เพื่อช่วงชิงอาหาร น้ำ และความปลอดภัย เพราะเรารักตัวเอง มนุษย์มีแนวโน้มที่จะอยากได้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ซึ่งนั่นไม่ได้ทำให้มนุษย์เป็นคนดีหรือเป็นคนเลว เพียงแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น แต่แน่นอนพวกเราส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในยุคของประวัติศาสตร์ที่ต้องทำร้ายเพื่อแย่งชิงทรัพยากรกันแต่เราต่างก็มีภาษาและวิธีการสื่อสารที่ดีกว่าการใช้สัญชาตญาณในอดีต ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้คุณสมบัติความเห็นแก่ตัวเพื่อเอาชีวิตรอดจากการเบียดเบียนคนอื่นขนาดนั้นแล้ว แต่ด้วยความที่โลกนี้ช่างหลากหลาย เมื่อความโลภ ความอิจฉา ความริษยา หรือความรู้สึกด้านลบอื่นๆ เข้ามาแทนที่ความรู้สึกพอดี และความโอบอ้อมอารีแก่กันและกัน ทำให้มนุษย์บางคนมักก้าวล้ำเข้ามากอบโกยผลประโยชน์เพื่อเอาเปรียบคนอื่นเสมอ ขณะเดียวกันก็มีคนเรียกว่ามนุษย์เซเยสอยู่เสมอด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความจิตใจดีหรือไม่กล้าปฏิเสธเพราะความกลัวหลายอย่าง กลัวเสียมิตรภาพ กลัวเขาคิดว่าเราทำไม่ได้ กลัวรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง นั่นทำให้คนเหล่านี้ตกเป็นเหยื่อ โดนเอาเปรียบเรื่อยไป กลายเป็นว่าอีกคนก็รักตัวเองมากเกิน ก็เห็นแก่ตัวจนเป็นพิษ อีกคนก็เห็นแก่คนอื่น จนลืมรักตัวเองไปเสียแล้ว ดังนั้นหากเจอคนที่เอาเปรียบเรา การลุกขึ้นมาเห็นแก่ตัวเองบ้าง เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไร อย่างนี้แล้วคุณผู้ฟังจงอย่ากลัวที่จะเห็นแก่ตัวในบางครั้ง ถ้าสิ่งที่เจอมันล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวของเรามากเกินไปค่ะ อีกสิ่งสำคัญคือการหาสมดุลให้ชัดเจนนะคะว่านี่เรารักตัวเองอย่างเฮลตี้หรือไม่ ไม่ใช่ว่ารักมากเกินไปจนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวที่เผลอไปเอาเปรียบคนอื่นเข้านะคะคุณผู้ฟัง ท้ายที่สุดนี้แล้ว หากเผลอทำอะไรเห็นแก่ตัวเกินไป ก็แค่ยอมรับมัน เพื่อให้ตัวเองได้เรียนรู้ข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในโอกาสหน้าค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใสและมีความสุข เจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ